เมื่อพ่อที่ตายโหงด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์กลับมาเยี่ยมลูกเมียอีกครั้งในรูปลักษณ์ที่ต่างไปจากเดิมก่อนค้นพบว่าสิ่งที่กลับมาคืออสุรกายที่ใช้หัวของพ่อที่ตายไปมาสวมใส่และออกไล่ล่าเมียกับลูกอย่างโหดร้ายทารุณวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่อง Daddy's Head เป็นหนังปี สองพันยี่สิบสี่ เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่หนุ่มนามว่าไอแซคกลับมาเยี่ยมบ้านในย่านชนบทของประเทศอังกฤษที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานแรมปีเขานั่งอยู่ในห้องและจ้องมองช่องลมด้วยความหดหู่ก่อนจะหวนนึกถึงเรื่องราววัยเด็กของเขาตอนนั้นไอแซคอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงที่มีชื่อว่าลอราและถูกเรียกตัวมาที่โรงพยาบาลด้วยข่าวร้ายเมื่อเจมส์ผู้เป็นพ่อประสบอุบัติเหตุและอยู่ในอาการโคม่าหมอแจ้งว่าโอกาสรอดเป็นศูนย์และเหลือเพียงแค่ถอดเครื่องช่วยหายใจเท่านั้นลอร่าบอกให้ลูกไปบอกลาพ่อเป็นครั้งสุดท้ายเพราะเธอไม่ต้องการเห็นเจมส์ทรมานไปมากกว่านี้ซึ่งร่างกายของเขาบอบช้ำทั้งตัวและถูกห่อหุ้มด้วยผ้าพันแผลอย่างมิดชิดต่อมาทั้งคู่เดินทางกลับบ้านในย่านชานเมืองซึ่งเป็นที่ที่เจมส์ตั้งใจจะใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่แต่โชคร้ายที่มาด่วนติดเตียงเสียก่อนระหว่างทางไอแซคเห็นจุดเกิดเหตุที่พ่อรถคว่ำซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำให้เขารู้สึกแย่มากกว่าเดิมหลังเดินทางมาถึงบ้านกลางป่าทั้งคู่ก็แยกย้ายกันเข้าห้องจากที่ไอแซคเคยเป็นคนร่าเริงก็พูดน้อยลงเพราะการเสียชีวิตกระทันหันของเจมส์ส่งผลกระทบต่อเด็กชายอย่างมากเนื่องจากเขาเพิ่งจะเสียแม่ไปได้ไม่นานก็ต้องมาด่วนเสียพ่อไปด้วย ในช่วงทานมื้อค่ำไอแซคก็กินอะไรไม่ลงเลยและเดินกลับห้องลอร่าจึงต้องเก็บกวาดไปทิ้งจากนั้นเธอก็นั่งดื่มไวน์แก้เหงาพร้อมกับขุดวิดีโอเก่าๆของเจมส์ขึ้นมาดูในครั้งที่ยังมีความสุขด้วยกันซึ่งเจมส์ให้ลูกสุนัขชื่อเบลล่าเป็นของขวัญกับเธอและตอนนี้มันก็กำลังโศกเศร้าที่สูญเสียเจ้านายเช่นกันอีกวิดีโอหนึ่งคือเจมส์ให้ของขวัญกับลูกเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาและลอร่าก็ซื้อชุดระบายสีให้เขาที่ยอมรับบทบาทแม่เลี้ยงก็เพราะรักเจมส์มาแม้ว่าตัวเองไม่เคยตั้งใจจะมีลูกก็ตามตอนนี้มันถึงกลายเป็นแรงกดดันกระทันหันในการเป็นผู้ปกครองเพียงคนเดียวของไอแซคขณะเดียวกันเด็กชายหยิบเครื่องเกมขึ้นมาเล่นแก้เซ็งในห้องของเขาเต็มไปด้วยรูปวาดที่ชวนขนลุกเพราะเด็กชายชอบวาดรูปสัตว์ประหลาดเป็นงานอดิเรก เช้าของอีกวันทนายความมาเยี่ยมลอร่าที่บ้านเพื่อแจ้งพินัยกรรมของเจมส์ให้ทราบได้บอกว่าเขายกทุกอย่างให้กับเธอรวมถึงหุ้นบริษัทสถาปัตย์และบ้านหลังนี้คำขอเดียวของเจมส์คือให้ฝังศพเขาไว้ข้างๆสุซานซึ่งเป็นภรรยาคนแรกของเขาบริเวณส่วนหลังบ้านที่จัดเตรียมไว้อย่างดีและแมรี่ที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์ก็แจ้งต่อว่าไอ้แซคไม่มีญาติหลงเหลืออยู่เลยก็มีแค่พ่อกับแม่ที่ตายไปเท่านั้นก่อนถามว่าลอร่าสะดวกเลี้ยงดูเขาไหมและหากเธอตอบรับก็จะต้องดูแลไอแซคจนกว่าจะอายุ สิบแปด ปีแต่หากปฏิเสธรัฐบาลจะเป็นฝ่ายอุปถัมภ์แทนและจัดหาครอบครัวใหม่ให้กับเขาไม่ก็ส่งไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแมรี่บอกให้ลอร่าลองคิดดูก่อนเดี๋ยวถ้าได้คำตอบเมื่อไหร่ก็ให้ติดต่อหาเธอ ต่อมาหญิงสาวก็เลยโทรปรึกษาแม่ อีกฝ่ายแนะนำให้ลูกรับมรดกและกลับมาอยู่บ้านกับเธอ ได้ปล่อยให้ไอแซคไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เพราะการค้ำชูเด็กคนหนึ่งจนอายุสิบแปดรังแต่จะเป็นภาระเปล่าๆแต่ถึงกระนั้นลอร่าก็ดูเหมือนจะไม่เห็นด้วย คืนนั้นขณะทั้งคู่เข้านอนลอร่าตื่นขึ้นมาเพราะแสงไฟประหลาดแวบหนึ่งจะเห็นเงาของเจมส์กำลังยืนจ้องมองมาทางเธอก่อนสะดุ้งตื่นตอนเช้าและพบว่าตัวเองแค่ฝันไปเวลาเดียวกันใครบางคนก็มากดออดหน้าบ้านพอเดินออกไปดูจึงรู้ว่าเป็นโรเบิร์ตเพื่อนสามีของเธอเขาอดห่วงไอแซคไม่ได้จึงแวะมาเยี่ยมเยียนด้วยโรเบิร์ตมีลูกสาวสองคนและเพิ่งหย่าร้างกับมิเชลภรรยาไปหมาดๆแต่ก็ยังพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้ก่อนบอกว่าจะฝากความคิดถึงและแสดงความเสียใจมาให้ด้วยจากนั้นก็ถามหญิงสาวว่าจะเอายังไงกับการเลี้ยงดูไอแซคอีกฝ่ายสารภาพตามตรงว่าเขาคงเกลียดเธอเข้าไส้เพราะไอแซคแทบไม่พูดกับเธอตั้งแต่ตอนที่แต่งงานกับเจทว่าโรเบิร์ตไม่คิดแบบนั้นก่อนออกไปพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกับไอแซคแต่เด็กชายกลับไม่อยากรื้อฟื้นถึงการสูญเสียที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่โรเบิร์ตก็เลยบอกว่าครอบครัวฉันยินดีต้อนรับเสมอถ้าขาดเหลืออะไรก็บอกได้ตลอดพอพูดจบก็ไปบอกลอร่าว่าจะควรให้เวลาเขาทำใจสักพักก่อนบอกว่าตนจะแวะเวียนไปเยี่ยมบ่อยๆต่อมาคืนนั้นลอร่าเข้าไปในห้องไอแซคเพื่อปลอบใจเด็กชายอีกฝ่ายก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับพ่อเขาหญิงสาวพยายามอธิบายอย่างอ่อนโยนว่าจิตใจของเจมส์หยุดทำงานแล้วแม้ว่าเครื่องจักรจะยังคงรักษาร่างกายให้คงอยู่และแพทย์ก็แนะนำให้ถอดเครื่องช่วยหายใจเพื่อให้เจมส์ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบแต่เด็กชายไม่เห็นด้วยพร้อมกับถามว่าหมอจะแน่ใจได้ยังไงว่าพ่อได้จากไปจริงๆสุดท้ายลอร่าบอกว่าเธอก็เสียใจไม่ต่างกันและเสนอว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดพอพูดจบก็ออกมาร้องไห้โฮข้างนอก คืนนั้นลอร่าดื่มหนักจนเผลอหลับไปเธอฝันถึงเงาเลือนร่างของเจมอีกครั้งและขณะที่ทั้งคู่นอนหลับอยู่นั้นก็เกิดแรงสั่นไหวและแสงไฟประหลาดอยู่ข้างนอกก่อนจะหยุดลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เช้าของอีกวันลอร่าสะดุ้งตื่นเพราะหมาเห่ารบกวนไม่อยู่เธอตกใจให้กับกลุ่มควันที่อบอวลอยู่ข้างนอกก่อนที่เธอและไอแซคจะเดินออกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพวกเขาพบว่ามีบางอย่างตกลงมาในป่าใกล้เคียงส่งผลให้มีควันพวยพุ่งขึ้นมาลอร่าตกใจแล้วรีบสั่งให้ไอแซคเข้าบ้านก่อนติดต่อหน่วยกู้ภัยให้มาช่วยตรวจสอบไม่นานพวกเขาก็มาถึงและเดินสำรวจยังต้นตอของควันแต่ในป่าที่มีขนาดใหญ่ทำให้พวกเขาค้นหาไม่ทั่วถึงแต่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งที่เมื่อเดินไปถึงจุดกำเนิดควันกลับไม่พบอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าหนึ่งในทีมค้นหาบอกให้ลอร่าโทรหาอีกครั้งหากเกิดความผิดปกติขึ้นดีก่อนจะเดินกลับออกไปและทิ้งให้หญิงสาวงุนงงอยู่คนเดียว
มีคนถูกต่ออสูรแล้วล่ะเขาจะถูกนำ
ต่อมาลอร่าระบายความทุกข์ด้วยการดูวิดีโอเก่าๆพร้อมกับดื่มเหล้าเมาไม้จนพลอยหลับไปในกลางดึกเธอยังคงฝันถึงแสงไฟกระพริบอยู่ข้างนอกแต่ครั้งนี้มันยาวนานกว่าที่เคยจึงเดินตามแสงนั้นไปและพบว่ามันส่องออกมาจากป่าใกล้เคียงก่อนพบว่าต้นทางมีรถของเจมส์จอดอยู่ในสภาพพังยับเยินและตัวเขาเองก็โผล่พรวดออกมาในรูปลักษณ์ที่น่ากลัว หลายวันผ่านไปทั้งคู่มาร่วมพิธีศพของเจมส์โดยฝังร่างเขาไว้ที่สวนหลังบ้านและมีแขกมาร่วมงานไม่กี่คนเท่านั้นด้วยโรเบิร์ตกับมิเชลที่สนิทกับเจมส์มากกว่าใครต่างก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจส่วนตัวไอแซคเองก็รู้สึกไม่ต่างกันบาทหลวงบอกทุกคนว่าความทุกข์ของเจมส์ได้สิ้นสุดลงแล้วและเมื่อเราเก็บร่างเขาไว้ไกลๆเขาก็จะกลับมาอยู่กับพวกคุณในร่างกายที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ ตกเย็นลอร่าที่เศร้าใจหนักกว่าเดิมจึงดื่มเหล้าอีกครั้งจะเปิดเพลงเสียงดังและเต้นรำอยู่คนเดียวขณะไอแซคอยากอยู่เงียบๆและรู้สึกรำคาญจึงเดินออกจากห้องวังไปห้ามปรามแม่เลี้ยงแต่กลับพบว่าเธอนอนหมดสติอยู่บนพื้นก็พยายามปลุกลอร่าแต่เธอก็หลับลึกเกินไปกระทั่งหมาเริ่มเห่าเสียงดังอย่างไร้เหตุผลลอร่าจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วรีบปิดเพลงก่อนพบว่าเบลล่ากำลังเห่าวัตถุบางอย่างในเงามือเธอบอกให้ไอแซครีบถอยออกไปแต่พูดไม่ทันจบดีสิ่งนั้นก็พุ่งหนีไปอย่างรวดเร็วขณะเบลล่าไล่ตามมันไปหญิงสาวก็คว้ามีดป้องกันตัวและโอบกอดลูกเอาไว้แต่เมื่อเสียงเห่าไม่มีท่าทีสงบลงจึงเดินตามไปดูอย่างระวังและพบว่ามันได้กระโดดออกทางหน้าต่างไปแล้วจะพบเลือดจำนวนหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นของสิ่งมีชีวิตตนนั้นก่อนจากการซ่อมหน้าต่างที่แตกให้ใช้งานได้ไปพลางๆและบอกให้ไอแซคกลับเข้าห้องส่วนตัวเองจะอยู่ห้องโถงข้างล่างถ้ามีอะไรก็ตะโกนเรียกได้เลยแต่เด็กชายกลับกลัวที่จะอยู่คนเดียวลอร่าจึงชวนให้เขาเข้ามานอนด้วยกันเป็นผลให้ในคืนนั้นความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันมานานก็ค่อยๆผ่อนลงทั้งคู่ต่างเยียวยาความทุกข์ด้วยการสวมกอดกันอย่างอบอุ่นฝั่งของถ้ำที่อยู่ลึกในป่าปรากฏสิ่งมีชีวิตในสภาพไร้ใบหน้าถูกพันผ้าไว้ทั้งตัวซึ่งกำลังตะโกนเรียกชื่อไอแซคด้วยน้ำเสียงน่ากลัว เช้าวันรุ่งขึ้นหลังเด็กชายลืมตาตื่นขึ้นมาก็ตกใจเมื่อพบว่าตัวเองนอนกอดกับลอร่าเนื่องจากเขาไม่คุ้นเคยกับเธอเหมือนแม่แท้ๆจากนั้นหญิงสาวเรียกโรเบิร์ตมาที่บ้านและเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ฟังอีกฝ่ายบอกว่ามันอาจเป็นสัตว์ที่ตกใจกลัวไฟและลี้ภัยมาที่บ้านคุณก็เท่านั้นเมื่อเห็นว่าหญิงสาวยังกังวลไม่เลิกโรเบิร์ตจึงชวนให้เธอย้ายมาพักชั่วคราวที่บ้านก่อนบอกว่าลูกๆของเขาต้องดีใจแน่ๆที่ได้เจอไอแซคทว่าลอร่าปฏิเสธความหวังดีที่เขาหยิบยื่นมาให้ ตกเย็นลอร่าสังเกตเห็นมีดและรูปถ่ายที่อยู่ในลิ้นชักหายไปทำให้หญิงสาวแปลกใจอย่างมากจากนั้นโรเบิร์ตก็มาทำมื้อค่ำกินด้วยกันระหว่างร่วมโต๊ะทั้งสามพูดคุยถึงสิ่งมีชีวิตตนนั้นไอแซคบอกว่ามันกัดเบลล่าแต่เขาก็มองไม่เห็นว่ามันหน้าตาเป็นยังไงรู้แค่ว่าผอมแห้งและดำเมื่อมทั้งตัวพอพูดจบก็บอกว่าตัวเองไม่หิวและขอตัวไปนอนลอร่าเลยบอกว่าถ้าเธอไม่ยอมกินก็จะป่วยเอาได้แต่สุดท้ายไอแซคก็รั้นและเดินกลับออกไป คืนนั้นมีเสียงเรียกหาไอแซคดังออกมาจากความมืดเด็กชายที่ได้ยินจึงอุทานว่าพ่อเรอสิ่งมีชีวิตตนนั้นไม่ตอบอะไรเพียงแค่เชื้อเชิญให้ไอแซคเดินตามเข้าไปในป่าก่อนจะเผยให้เห็นใบหน้าครึ่งซีกของเจมส์ทันใดนั้นเบลล่าก็เห่าเสียงดังและพอไอแซคเพ่งมองดีๆมันก็หายตัวไปแล้ว หลังลอร่าตื่นขึ้นในยามเช้าเธอพบว่าไอแซคยืนจ้องมองในป่าด้วยความสงสัยและเมื่อเธอถามเขาว่ามองอะไรอีกฝ่ายก็ปฏิเสธและบอกก็ไม่มีจากนั้นไอแซคแอบเดินไปสำรวจป่าตามลำพังแต่พอถึงปากทางเข้าเขากลับหวาดกลัวและไม่กล้าเดินเข้าไปท่ามกลางสายตาของลอร่าที่เฝ้าดูอยู่ห่างฉับพลันไอแซคเห็นหน้าพ่อที่จ้องมองออกมาเด็กหนุ่มจึงกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่พร้อมกับบอกว่าเขารู้ว่ามันไม่ใช่ฝันและพ่อกลับมาหาเขาจริงๆทันใดนั้นเบลล่าก็เริ่มคร่ำครวญแล้วรีบปรี่เข้าไปไอแซคกระโดดขวางและสั่งให้มันอยู่ขณะลอร่ารีบตามมาแยกลูกออกจากมาพร้อมสาดคำถามว่านี่เธอกำลังทำอะไรอยู่อีกฝ่ายตะโกนดังคนเสียสติเขาบอกกับพ่อยังไม่ตายและกลับมาหาเราแล้ว จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้แมรี่ถูกเรียกตัวมาที่บ้านเธอสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อครู่ไอแซคเผยให้ฟังว่าเมื่อคืนพ่อมาหาที่ห้องเพื่อบอกให้ตนเข้าไปหาเขาในป่าแล้วพอผมทำตามที่พ่อพูดก็เจอเขาอยู่ในส่วนหลังบ้านจริงๆแมรี่ก็เลยถามว่าเขาบอกเธอว่ายังไงไอแซคบอกกับพ่อไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ที่นี่แต่มันเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เขาต้องติดอยู่ตรงนี้แม้ลอร่าจะพยายามแก้ต่างว่าเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำกับเจมส์แต่ไอแซคยืนกรานว่าพ่อไม่ได้หมายถึงแบบนั้นแม้เขาจะไม่รู้ว่าพ่อต้องการสื่ออะไรแต่เห็นได้ชัดว่าการกลับมาของพ่อมันดูแตกต่างออกไปนั่นคือร่างกายของเขาไม่เหมือนเดิมแมรี่ที่รู้ว่าไอแซคมีพรสวรรค์ด้านวาดรูปจึงขอให้สเก็ตลักษณะของพ่อตามที่เขาเห็นให้ดูเด็กชายใช้เวลาวาดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ลอร่าจะตกใจให้กับรูปสามีที่ชวนขนลุกแต่กลับกันแมรี่ไม่ได้คิดแบบนั้นโดยหลังแยกออกมาคุยส่วนตัวเธอก็บอกกับลอร่าว่านี่อาจเป็นวิธีรับมือกับความสูญเสียของเขาเพราะไอแซคคือเด็กที่มีจินตนาการอยู่แล้วจึงอาจใช้การวาดรูปเพื่อระบายความโศกเศร้าอีกฝ่ายถามว่าเราสามารถส่งตัวเขาไปรักษาที่ไหนได้บ้างเพราะเหมือนว่าไอแซคจะเริ่มมีความผิดปกติทว่าแมรี่คัดค้านและบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพราะสิ่งที่ไอแซคต้องการคือความรักไม่ใช่โรงพยาบาลจิตเวช เย็นนั้นลอร่าดูภาพวาดชัดๆอีกทีเผยเห็นเจมส์ที่อยู่ในรูปร่างบิดเบี้ยวผอมแห้งเหมือนผีดิบและแววตามองคล้ำหญิงสาวที่ไม่ต้องการให้ลูกเลี้ยงจินตนาการอะไรแบบนี้อีกจึงชวนเขาไปดูเห็นกับตาด้วยกันเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่ไอแซคเห็นมันไม่มีจริง และในเช้าของอีกวันทั้งคู่ก็เดินทางไปสำรวจด้วยกันไอแซคที่เห็นสิ่งปลูกสร้างหน้าตาประหลาดอยู่ไกลๆจึงรีบปรี่เข้าไปดูโดยไม่ฟังคำเตือนเบื้องหน้าปรากฏเพิงไม้ที่ถูกสร้างเป็นที่พักพิงขนาดใหญ่เด็กชายเชื่อมั่นว่าพ่อของเขาซึ่งเป็นสถาปนิกได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาจึงต้องการเข้าไปดูข้างในว่าพ่อก็ซ่อนตัวอยู่ที่นี่หรือไม่ลอร่าพยายามหยุดเขาแต่กลับถูกชกหน้าอย่างแรงเธอจึงหมดความอดทนและใช้กำลังลากตัวเขากลับบ้าน ตกเย็นลอร่าโทรหาโรเบิร์ตเพื่อเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังและขอให้เขานำบางอย่างมาที่บ้านของเธออีกฝ่ายทำตามแล้วรีบมุ่งหน้ามาหาในทันทีลอร่าเล่าถึงพฤติกรรมที่ผิดปกติของไอแซคซึ่งดูก้าวร้าวและน่ากลัวขึ้นทุกทีซึ่งเธอเกรงว่าอนาคตจะควบคุมไม่ได้โรเบิร์ตบอกว่าเขาจะรับไอแซคไปเลี้ยงดูเองเพราะตนต้องการให้เจมส์จากไปอย่างหมดห่วงอีกฝ่ายก็เลยบอกว่าอย่าพูดแบบนั้นชายหนุ่มจึงดึงเธอเข้ามาปลอบลอร่าถามว่าทำไมคุณถึงหย่ากับมิเชลเมื่อโรเบิร์ตสารภาพตามตรงว่าเขามีชู้ลอร่าก็รีบออกจากอ้อมกอดของเขาและขอตัวไปนอน คืนนั้นลอร่าติดกล้องที่โรเบิร์ตเอามาให้ไปทั่วบ้านรวมถึงซ่อนไว้ในห้องนอนของไอแซคเพื่อแอบดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่แต่แล้วขณะสอดส่องอยู่นั้นจะได้ยินเสียงคล้ายคนวิ่งบนหลังคาจึงคลุมโปงนอนด้วยความกลัวส่วนโรเบิร์ตที่กำลังจะกลับบ้านเห็นเบลล่าวิ่งหนีออกไปและมุ่งหน้าไปในป่าด้วยสถานที่ที่มันหยุดเห่าอยู่นั้นก็คือสิ่งปลูกสร้างหน้าตาประหลาดฉับพลันสิ่งมีชีวิตข้างในก็โผล่หัวออกมาและเปลี่ยนใบหน้าให้ดูเหมือนเบลล่าก่อนที่ทั้งสองจะเห่าใส่กันอยู่ครู่หนึ่งและเบลล่าก็กระโจนเข้าไปก่อนจะส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เช้าของอีกวันโรเบิร์ตบอกลอร่าว่าหมาของเธอเข้าไปในป่าเมื่อคืนอีกฝ่ายบอกว่ามันไม่ได้กลับมาที่บ้านและเบลล่าไม่เคยทำแบบนี้เขาจึงอาสาไปตามมันให้ขณะลอร่ารู้สึกกังวลที่เห็นมีดหายไปเล่มหนึ่งจึงเปิดกล้องดูว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนตกใจที่เห็นไอแซคหายตัวไปจากที่นอนและจู่โรเบิร์ตก็ตะโกนเรียกเธอเมื่อหญิงสาวลงไปดูก็พบว่าเบลล่ากลายเป็นศพไปแล้วในสภาพที่มีแผลฉกรรจ์ทั้งตัวเธอเสียใจอย่างมากและกรีดร้องออกมาก่อนจะเห็นว่าไอแซคกำลังยืนจ้องมองอย่างไม่ทุกข์ร้อนอะไร ต่อมาลอร่าตามสัตวแพทย์มาตรวจสอบหมอไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันถูกสัตว์อื่นทำร้ายหรือไม่เพราะมันเหมือนมีรอยกรีดของมีดโรเบิร์ตบอกก็ไม่น่าเป็นไปได้เพราะไม่มีใครอยู่แถวนี้นอกจากพวกเขาจากนั้นทั้งคู่นำเบลล่าไปฝังที่สวนหลังบ้านใกล้ๆหลุมศพของเจมส์แต่เมื่อเดินไปถึงพลันต้องตกใจให้กับสภาพสวนที่พังยับเยิน ตกดึกลอร่าแอบดูไอแซคเหมือนเคยเพราะเธอเริ่มสงสัยว่าเขาเป็นคนฆ่าเบลล่าเนื่องจากมันเป็นคืนที่เขาหายไปจากเตียงพอดีแต่เมื่อไม่พบความผิดปกติเธอจึงหันมาดื่มเหล้าเหมือนเดิมโดยวันนี้โรเบิร์ตอยู่บ้านเป็นเพื่อนเธอเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของลอร่าฟังไอแซคที่เล่นเกมแก้เซ็งอยู่ในห้องได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากช่องลมทันใดนั้นบานปิดก็ถูกกระแทกออกอย่างแรงเขาตกใจอย่างมากแล้วรีบเดินเข้าไปดูก่อนเห็นเบลล่าอยู่ในนั้นแต่เมื่อก้มมองดูอีกทีกลับเห็นเป็นหน้าเจมส์ที่กำลังฉีกยิ้มไม่เข้าเด็กชายดีใจและตะโกนเรียกพ่อเสียงดังทว่าอีกฝ่ายบอกให้เงียบๆเพราะลอร่ากำลังแอบดูลูกอยู่ก่อนเตือนว่าอย่าไว้ใจเธอกับโรเบิร์ตเด็ดขาดเพราะทั้งคู่โกหกลูกและไม่ยอมบอกความจริงพวกเขาจะไม่มีวันยอมรับในสิ่งที่พ่อเป็นได้อีกฝ่ายบอกว่าเขาแค่แค่พ่อเท่านั้นและสัญญาว่าจะไล่ทั้งคู่ออกไปให้พ้นจากบ้านหลังนี้ขณะเดียวกันลอร่าเห็นไอแซคหายไปจากห้องจึงเปิดเสียงเพื่อฟังว่าเขาพูดอยู่กับใคร ก่อนพบว่าเด็กชายพูดคุยกับเจมส์ทางช่องลมและสิ่งที่ทำให้เธอต้องช็อกสุดขีดคือมีหน้าของสามีโชราอยู่ในนั้นลอร่ากรีดร้องสุดเสียงรีบวิ่งไปหาไอแซคพร้อมกับโรเบิร์ตและทันทีที่เปิดประตูเข้ามาเด็กชายก็บอกว่าเขาไม่ได้บ้าเพราะพ่ออยู่ในนี้จริงๆและเบลล่าก็อยู่กับเขาด้วยแต่โรเบิร์ตที่ก้มดูบอกก็ไม่มีอะไรอยู่เลยซึ่งรู้ดีอยู่แก่ใจว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ก่อนขอให้แซคใจเย็นๆลงก่อน ไม่นานแมรี่ก็ถูกเรียกตัวมาพูดคุยกับไอแซคโดยเด็กชายบอกกับเธอว่าถ้าลอร่าออกจากบ้านไปพ่อของเขาก็จะกลับมาส่วนทางฝั่งลอร่าบอกแมรี่ว่าเธอเห็นหน้าของเจมส์และคิดว่าไอแซคกำลังทำให้เธอบ้าไปด้วยอีกฝ่ายจึงสรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดน่าจะเป็นเพราะแผลทางใจที่ได้รับมาหมาดๆก่อนบอกว่าเธอจะตามจิตแพทย์มาบำบัดในภายหลังหญิงสาวโวยวายและบอกก็มาเธอถูกฆ่าตายหลุมศพของเจมส์ก็ถูกทำลายแถมมีดก็ยังหายไปด้วยมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นอย่างชัดเจนและเธอก็กำลังตกอยู่ในอันตรายเมื่อแมรี่สรุปแบบรวบรัดว่าลอล่าคงดื่มหนักเกินไปอีกฝ่ายจึงสติแตกและบอกว่าฉันรู้ว่าตัวเองเห็นอะไรฉันไม่ได้บ้าและก็ป่วยจิตอย่างที่คุณคิดไอแซคที่ได้ยินเสียงโวยวายจึงเดินออกมาดูแมรี่ที่ไม่อยากให้เด็กเห็นภาพไม่น่าดูจึงพาเขากลับเข้าห้อง ต่อมาโรเบิร์ตสวมกอดและปลอบโยนเธอให้สงบลอร่าที่มึนเมาอย่างหนักจูบอีกฝ่ายอย่างดูดดื่มโดยไม่ได้รู้เลยว่าไอแซคแอบดูอยู่ไกลๆและเมื่อเห็นภาพบาดตาจึงรีบเดินออกไปโรเบิร์ตที่ไม่อยากทำแบบนี้จึงผลักตัวเธอออกเพราะเขาไม่อยากฉวยโอกาสทำร้ายเธอซ้ำเข้าไปอีกขณะเดียวกันไอแซคแอบหนีออกจากบ้านวิ่งไปยังสิ่งปลูกสร้างประหลาดและตะโกนหาพ่อก่อนบอกว่าลอร่ากับโรเบิร์ตเป็นแค่คนโกหกและแอบทำเรื่องไม่ดีระหว่างที่พ่อไม่อยู่ก็ขอร้องให้พ่อแสดงตัวให้ทั้งคู่เห็นแต่อีกฝ่ายปฏิเสธโดยระบุว่าพวกเขาจะรับสิ่งที่พ่อเป็นไม่ได้แต่ถ้าลูกต้องการจริงๆก็ให้พาโรเบิร์ตมาที่นี่ไอแซคจึงสัญญาที่จะทำขณะอีกฝ่ายขอให้เด็กชายเดินมาข้างในโดยอ้างว่าเขาสร้างบ้านหลังนี้เพื่อลูกและอยากให้ไอแซคได้เห็นร่างใหม่ของเขาเพราะเชื่อว่ามีเพียงแค่ลูกเท่านั้นที่เข้าใจอีกฝ่ายที่ได้ยินไม่รอช้าแล้วรีบคลานไปตามคำเชื้อเชิญ เช้าวันต่อมาโรเบิร์ตบอกลอร่าว่าไอแซคชวนเราไปเดินเล่นในป่าทว่าอีกฝ่ายไม่ยอมตอบอะไรและเมื่อเด็กชายเดินออกไปลอร่าก็เปิดใจคุยว่าเธอไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาได้อีกแล้วเพราะเธอไม่เคยคิดฝันจะมีลูกมาก่อนพร้อมกับบอกว่าตัวเองจะย้ายกลับไปอยู่กับแม่ที่บ้านเกิดเธอยอมรับข้อเสนอที่โรเบิร์ตบอกจะรับเลี้ยงไอแซคในตอนแรกก่อนขอให้เขาช่วยพูดด้วยทีระหว่างที่ไปเดินเล่นว่าเธอฝากขอโทษที่ไม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้ ต่อมาหลังทั้งคู่เดินเข้าไปในป่าก็เป็นเวลาเดียวกับที่ฟ้ามืดพอดีก่อนที่เด็กชายจะพาเขามุ่งหน้าไปยังสิ่งปลูกสร้างประหลาดพร้อมกับบอกก็มีบางสิ่งจะให้ดูและทันทีที่ไปถึงโรเบิร์ตก็ตกใจกับโครงสร้างเบื้องหน้าเพราะมันคือการจัดเรียงไม้เป็นระเบียบเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้ไอแซคบอกก็พ่อสร้างบ้านหลังนี้ให้เขาโรเบิร์ตจึงถามว่าข้างในมีอะไร เด็กชายปฏิเสธและไม่รู้เพราะตนไม่กล้าเข้าไปดูก่อนได้ชวนโรเบิร์ตนั่งพักด้วยกันระหว่างนั้นชายหนุ่มถามไอแซคอย่างอ่อนโยนว่าอยากย้ายมาอยู่บ้านเดียวกับเขาไหมซึ่งเขามีลูกสาวสองคนที่น่าจะเข้ากันได้ดีกับไอแซคและตนก็ชอบพาไปเที่ยวทุกอาทิตย์อีกด้วยทว่าอีกฝ่ายตอบกลับอย่างไร้เยื่อใยว่าไม่เพราะเขาไม่ได้ต้องการแบบนี้โรเบิร์ตจึงถามว่างั้นเธอต้องการอะไรไอแซคก็เลยบอกว่าอยากให้โรเบิร์ตได้เห็นพ่อของเขาอีกฝ่ายขอให้เด็กชายยอมรับความจริงสักทีเพราะเจมส์ตายไปนานแล้วไอแซคเริ่มโมโหและบอกกับพ่อยังมีชีวิตอยู่ทำให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันทันใดนั้นก็มีเสียงดังออกมาจากข้างในเมื่อโรเบิร์ตส่องไฟฉายเข้าไปดูพลันต้องตกใจให้กับสิ่งมีชีวิตบิดเบี้ยวซึ่งอยู่ใต้ใบหน้าของเจมส์ก็ตกใจสุดขีดแล้วรีบหนีในทันที เช้าของอีกวันลอร่าได้รับสายจากโรงพยาบาลเมื่อโรเบิร์ตถูกทำร้ายและเมื่อเธอรีบบึ่งไปหาก็พบว่าเขาอยู่ในอาการโคม่าและพยาบาลไม่อนุญาตให้เธอเยี่ยมพอกลับถึงบ้านเธอเลยถามไอแซคตรงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกฝ่ายบอกว่าเขาล้มหัวกระแทกพื้นระหว่างวิ่งหนีแล้วเราแค่วิ่งเล่นกันเท่านั้นแต่ลอร่าไม่เชื่อเพราะโรเบิร์ตเจ็บหนักเกินไปแล้วเด็กชายก็เปลี่ยนเรื่องมาต่อว่าลอร่าว่าเธอขี้โกหกและแอบหักหลังพ่อของเขาเพราะผมเห็นคุณกับโรเบิร์ตจูบกันเมื่อคืนก่อนอีกฝ่ายตกใจเพราะไม่คิดว่าเขาเห็นก่อนกล่าวขอโทษเพราะเธอเมามากเกินไปแล้วลอร่าก็ถามว่าเขาทำลายหลุมศพของเจมส์เลยไอแซคบอกว่าใช่เพราะตอนนั้นเขาโกรธมากแต่เมื่อหญิงสาวถามว่าเขาได้ขโมยมีดหรือฆ่ามาหรือไม่เด็กชายก็ปฏิเสธเธอเลยเปิดใจถามอีกครั้งว่าไอแซคทำร้ายโรเบิร์ตหรือเปล่าเขาเลยยอมพูดว่าโรเบิร์ตตกใจกลัวพ่อเลยวิ่งหนีไปจนเกิดอุบัติเหตุอีกฝ่ายตกใจที่ได้ยินก่อนบอกลูกเลี้ยงว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วและจะออกเดินทางพรุ่งนี้บ้านของเจมส์จะตกเป็นของเธอและหน่วยงานคุ้มครองเด็กจะมารับตัวเธอไปก่อนพูดทิ้งท้ายว่านี่คือสิ่งเดียวที่ฉันปกป้องเธอได้พอพูดจบก็ลุกออกไปทิ้งให้ไอแซคจมอยู่กับความสับสน ช่วงกลางดึกระหว่างที่ไอแซคนอนหลับสิ่งมีชีวิตลึกลับได้คืบคลานเข้ามาใกล้ขณะเดียวกันลอร่าสะดุ้งตื่นขึ้นแล้วรู้สึกไม่สบายใจเธอรับรู้ได้ถึงอันตรายที่วนเวียนอยู่แถวนี้จึงเดินไปดูที่ห้องนอนของลูกก่อนตกใจที่เห็นตัวประหลาดสวมใบหน้าของเจมส์กำลังฉีกยิ้มให้อยู่ก่อนที่มันจะกระโจนเข้ามาหาลอร่าตกใจสุดขีดแล้วรีบปิดประตูก่อนที่มันจะเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาทำให้ไอแซครู้ว่ามันไม่ใช่พ่อของเขาก่อนกรีดร้องลั่นด้วยความกลัวแม้ลอร่าจะได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อเธอได้ยินเสียงไอแซคก็รีบลุกขึ้นและเดินเข้าไปหาจะสามารถคว้าตัวลูกชายมาสวมกอดได้เด็กชายดึงมีดออกมาป้องกันตัวขณะสิ่งมีชีวิตตนนั้นจ้องมองอยู่ไกลมาเรียกชื่อไอแซคด้วยน้ำเสียงหลอนๆและบอกกับพ่อก็โดดเดี่ยวเช่นเดียวกับลูกก่อนชวนเด็กชายให้กลับไปที่ถ้ำด้วยกันขณะมันคลืบคลานเข้ามาหาไอแซคลอร่าก็ชิงมีดจากมือลูกและผลักมันออกไปก่อนจ้วงแทงไม่ยั้งด้วยความเครียดแค้นมันเจ็บปวดจนทนไม่ไหวแล้วรีบหนีออกไปก่อนจะหายวับในเงามือลอร่าหายใจถี่รัวด้วยความกลัวโดยไม่ได้ยินแม้แต่เสียงกรีดร้องของไอแซค ภาพตัดมายังปัจจุบันเวลาผ่านไปหลายปีจนไอแซคกลายเป็นหนุ่มและกลับมาเยี่ยมบ้านของพ่ออีกครั้งก็หวนนึกถึงช่วงเวลายากลำบากที่ตัวเองและลอร่าต้องเผชิญจากนั้นก็เดินไปไว้อาลัยที่หลุมศพของพ่อแม่ก่อนจะไปจบยังสถานที่สุดท้ายนั่นก็คือซากบ้านที่เจมส์เคยสร้างไว้ให้เขาโดยครั้งนี้ไอแซคโตพอที่จะกล้าเข้าไปแล้วและสิ่งที่เขาพบมีเพียงรูปถ่ายของตัวเองกับพ่อและซากโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตตนนั้นชี้ให้เห็นว่ามันอาจมาจากต่างดาวและยานของมันคงตกลงแถวนี้พอดีก่อนเข้ามาหลบภัยชั่วคราวที่นี่และบังเอิญเห็นรูปถ่ายของคู่พ่อลูกจึงพยายามสวมรอยเป็นเจมส์เพื่อเข้ามาคุกคามครอบครัวของไอแซคและแสงไฟที่ลอร่าเห็นในตอนแรกก็อาจเป็นยานอวกาศที่กำลังเข้ามาใกล้และลงจอดบนโลก ต่อมาเมื่อไอแซคกลับถึงบ้านจึงได้เห็นว่าเขายังคงอาศัยอยู่กับลอร่าทั้งสองย้ายไปอยู่ด้วยกันในบ้านหลังใหม่และกลายเป็นคู่แม่ลูกที่เข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ การปรากฏตัวของอสุรกายภายในเรื่องอาจตีความได้ว่ามันคือตัวแทนของความเหงาและความโศกเศร้าเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ของลอร่ากับไอแซคและคาดว่ามันอาจหล่อหลอมขึ้นมาจากจินตนาการของเด็กชายจึงอยู่ในรูปลักษณ์ไร้ใบหน้าแบบนั้นเพราะตอนที่ไอแซคไปเยี่ยมพ่อที่กำลังจะตายเจมส์กลับถูกห่อหุ้มด้วยผ้าพันแผลทั้งตัวและเด็กชายไม่เคยเห็นบาดแผลของเจมส์จนกระทั่งก็เสียชีวิตดังนั้นความคิดของไอแซคจึงได้นึกถึงเรื่องน่ากลัวบางอย่างขึ้นมา และในท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าการสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกสรรพชีวิตล้วนมีเกิดขึ้นและดับไปมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอไม่เที่ยงแท้และไม่คงที่แต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อเกิดความสูญเสียคนที่อยู่ข้างหลังหรือคนที่ยังมีชีวิตอยู่ล้วนต้องให้กำลังใจและเป็นที่พึ่งให้แก่กันเพื่อก้าวข้ามช่วงเวลาอันโศกเศร้าไปให้ได้ Daddy's Head ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดหก คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ